เมื่อหลวงปู่หลุยจันทสาโร เจอพลังแห่งบุพเพสันนิวาส หลวงปู่หลุยได้ออกธุดงค์แสวงหาความวิเวกในแถบจังหวัดเลย และจังหวัดเพชรบูรณ์ ระหว่างนี้ท่านก็ได้พบกัลยาณมิตร คือพระขาวอนาลโย และพระชอบฐานสโม ในการธุดงค์ครั้งนั้น ท่านได้พบกับความสงัดแห่งป่าเขาลำเนาไพร อันเหมาะสมแก่การภาวนา การเดินแต่ละก้าวในป่าใหญ่ ยิ่งทำให้ใจใกล้ชิดกับความสงบยิ่ง พระหลุยทำความเพียร ท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มเย็น จนกระทั่งได้ข่าวว่า บ้านญาติของท่านคนหนึ่งที่หล่มสัก มีงานศพ ท่านจึงรับนิมนต์ไปสวดพระอภิธรรมในงานนั้นด้วย หากแต่งานนี้กลับทำให้ท่านถูกบุพเพสันนิวาสที่มีมาแต่อดีตชาตินั้นเล่นงาน ในวันงาน พระหลุยได้สวดพระอภิธรรมตามปกติ ระหว่างการหยุดพักสวด ทางเจ้าภาพก็นำน้ำปานะมาถวาย ในขณะนั้นเอง สายตาของท่านก็ไปสบสายตาคู่งามของสตรีผู้หนึ่ง เพียงแค่สบตาเท่านั้น ท่านก็แทบจะสิ้นสติสมประดี ถึงกับจะล้มลงทีเดียว แต่โชคดีที่พระอาจารย์สิงห์ ขันตยาดโม เข้ามาประคองท่านไว้ทัน ราวกับทราบวาระจิตของท่านล่วงหน้า ส่วนฝ่ายหญิงเองก็สิ้นสติล้มลงจนญาติผู้ใหญ่ ต้องเข้ามาช่วยประคองไว้เช่นกัน เหตุการณ์นี้ทำให้พระหลุยทราบว่า ท่านเคยตั้งปรารถนาพุทธภูมิไว้ และสตรีผู้นั้นคือคู่บารมีที่ได้ร่วมสร้างบุญบารมีร่วมกันมายาวนาน หลายภพหลายชาติ สตรีผู้นั้นเป็นกุลสตรีที่ได้รับการศึกษาและการอบรมมาอย่างดี จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสตรีที่มีชื่อทางภาษาต่างประเทศ ขี่ม้าเก่ง รูปงาม แต่งตัวสวยแบบชาวกรุง และมีชื่อเสียงในวงการหนังสือ จากเหตุการณ์นี้ ทำให้พระหลุยแทบสิ้นสติ พระอาจารย์สิงห์ จึงรีบพาท่านออกมา เพื่อหลีกภัยแห่งพรหมจรรย์อย่างเร็วที่สุด และทำให้เห็นว่า ภพชาติที่คนเราต้องเกี่ยวเนื่องกับบุคคลอื่นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สิ้นสุด การไม่สิ้นภพสิ้นชาติ จึงถือเป็นภัยอย่างยิ่ง ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโม ท่านบอกว่า ในหัวอกเหมือนจะมีอะไร แต่ภายหลังได้พิจารณากลับมา และเมื่อท่านพระอาจารย์สิงห์ ได้อธิบายให้ท่านทราบในภายหลังว่า การครั้งนี้เป็นนิมิต เนื่องจากบุพเพสันนิวาส ท่านและสุภาพสตรีผู้นั้น เคยเป็นเนื้อคู่เกี่ยวข้องกันมาช้านาน เคยบำเพ็ญบารมีคู่กันมา โดยเฉพาะเมื่อภายหลังหลวงปู่หลุย ได้สารภาพถึงความในใจ ที่ตั้งปรารถนาพุทธภูมิ ท่านพระอาจารย์สิงห์ ก็อธิบายว่า เธอผู้นั้น ก็คงได้ปรารถนา บำเพ็ญบารมีคู่กันมาเช่นเดียวกัน ท่านก็เลยเล่าว่า ครั้งหนึ่ง หลวงปู่อีกองค์หนึ่งก็เช่นกัน ระหว่างที่มากรุงเทพ เดินบิณฑบาตอยู่แถววัดสระปทุม ได้พบสตรีคนหนึ่ง นั่งรถสามล้อผ่านไป ท่านบอก เพียงตาสบตาเท่านั้น ความรู้สึกมันปลาบไปทั้งตัว แทบจะวิ่งตามเขาไป คราวนั้นพระเถระผู้ใหญ่ ต้องให้สติ และขังท่านไว้ในโบสถ์ พิจารณาดับความรู้สึกกันอยู่นาน ด้วยการเจริญอสุภะจึงสำเร็จ คราวนี้ หลวงปู่องค์นั้นท่านก็เล่าว่า ไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่า เขาอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ เขาจะไปที่ไหนอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่ใจมันวิ่งเตลิดตามเขาไป พิจารณาแล้ว ก็ได้ความเช่นกัน ว่าเป็นคู่ที่เคยมีบุพเพสันนิวาสกันมาแต่ชาติก่อน อำนาจกรรมนั้นจึงมาประจักษ์ แต่หากว่าบุญบารมียังมีในเพศพรหมจรรย์ ท่านจึงปลอดภัยไปจากกรรมนี้ได้ สำหรับกรณีหลวงปู่หลุยก็เช่นกัน แต่ของท่านนั้น เนื่องจากเป็นการปรารถนาพุทธภูมิเคียงคู่กันมา จึงมีอำนาจรุนแรงมาก และเนื่องจากว่า ฝ่ายหญิงมิได้พบกันแล้วก็ห่างกันไป แบบในกรณีของหลวงปู่องค์นั้น ต้องพบประจันหน้ากันอีกหลายครั้ง เนื่องด้วยผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย เป็นผู้คุ้นเคยกันประหนึ่งญาติ และมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันมาหลายชั้น ตั้งแต่ครั้งบิดามารดา ต้องพบเห็นกัน ไม่ใช่ว่าเป็นการพบกันแล้วก็ผ่านจากไป เช่นนั้นอาจจะเป็นกรณีที่ง่ายหน่อย แต่การนี้หลังจากพบกันครั้งแรกแล้ว ก็ยังต้องเห็นกันอีก กรณีจึงแตกต่างจากพระเถระครูบาอาจารย์ฝ่ายกรรมฐานองค์อื่น ในชาตินี้ นอกจากที่ว่าชั้นบิดามารดารู้จักคุ้นเคยกัน ประหนึ่งญาติพี่น้อง อาจจะเคยเห็นกันในสมัยวัยเด็ก แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ายหญิง ได้ถูกส่งตัวเข้ารับการศึกษาในพระนครเสียตั้งแต่ยังเด็ก ได้รับการศึกษาชั้นสูง จึงแทบมิได้พบหน้ากันอีก เมื่อมาพบฝ่ายหญิงนั้น ท่านอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว อีกฝ่ายหนึ่งเป็นกุลสตรีแสนสวย เป็นรอยแห่งอดีตที่มาผ่านพบกัน ความจริง ท่านไม่เคยเล่าถึงรูปลักษณ์ของรอยอดีตของท่าน แต่บังเอิญเกิดทราบขึ้นมาเอง วันนั้นเป็นเวลาที่มีการสนทนาธรรมกัน และหลวงปู่หลุยกำลังเทศนาอธิบายถึงแรงกรรม โดยเฉพาะกรรมเกี่ยวกับบุพเพสันนิวาสที่พระเณรจะต้องประสบ และจะต้องมีกำลังใจอย่างมาก ที่จะเอาชนะให้ได้ในที่สุด สุดท้ายวันนั้น ท่านได้ยกกรณีของท่านขึ้นมาว่า องค์ท่านเองก็แทบเป็นลม ฝ่ายนั้นท่านพระเถระต้องเข้ามาประคอง ฝ่ายหญิงเป็นลม ญาติผู้ใหญ่และมารดาต้องเข้าประคอง ขณะฟังไม่ทราบว่า เพราะอะไร ผู้เขียนรู้สึกสว่างวาบขึ้นในใจ เข้าใจนึกถึงชื่อเธอขึ้นมา กราบเรียนท่านโดยเอ่ยชื่อเธอ ว่าใช่ไหม สุภาพสตรีท่านนั้น หลวงปู่หลุยค่อนข้างจะตกใจ ที่ทำไมศิษย์เกิดรู้จักกันขึ้นมาได้ แต่ท่านก็อึ้งและยอมรับว่า เข้าใจถูกแล้ว ฉะนั้น การพรรณนารูปลักษณ์ลักษณะของเธอ และมีความเคารพนับถือในอัจฉริยะของเธอ จึงเป็นการบรรยายจากผู้เขียนฝ่ายเดียว หลวงปู่หลุย ท่านมิได้เล่ารายละเอียดเหล่านั้น ผู้เขียนเพียงแต่ช่วยวาดภาพให้ท่านผู้ฟังได้นึกถึงเรื่องและเข้าใจตามไปด้วยเท่านั้น ว่าเป็นการยากลำบากและต้องการพลังใจอันเด็ดเดี่ยวเพียงใด ที่หลวงปู่หลุย ท่านจะสามารถตัดกระแสความผูกพันจากรอยอดีต โดยเฉพาะผู้ที่เป็นคู่บุญบารมี มาสำหรับการปรารถนาพุทธภูมิ